จ้อยลอย จ้อยลอย จ้อยลอย
ครับผมคุณนาย
ปลูกอะไรเหรอคะ
ปลูกดอกดาวเรืองฮะจะได้รุ่งเรืองร่ำรวยมั่งครับผม
อ๋อ ปลูกดาวเรืองเหรอคะ นึกว่าปลูกต้นรัก
ต้นรักมันอยู่ในใจครับผม
สตอบอแหลสวัสดีค่ะ ทุกคนมันดาวบานแล้ว มันบานแล้วค่ะทุกคนอันนี้กำลังจะออกดอกนะคะ นี่ สิ่งภาคภูมิใจ อือหือ
ผมมาของจริง ผมนะของแท้ <laughs> เนี่ยออกดอกหมดแล้วที่เอาไปลงอ่ะออกดอกเกือบหมดแล้ว
นี่นะคะ โอ้โห
อันนี้ไม่ใช่ช่างแอร์นะครับ คนสวนครับ <laughs> คนสวนคนขับรถแล้วก็คนรับใช้นะครับผมไม่ใช่ช่างแอร์ในตำนานนะครับ คนสวนคนขับรถคนรับใช้คนเดียวกันครับ
ไอ้จ้อย
ครับสวัสดีครับ
จ้อยลอย จ้อยลอย และสวนผักสวนดอกไม้ของเขานะคะ นี่มาช่อนอยู่ตรงนี้เองนี่ค่ะทุกคน
ออกดอกเยอะแล้วดูดิที่เอาไปปลูกนั่นน่ะที่เอาไปปลูกคู่อ่ะ เห็นไหม
นี่
ออกดอกเยอะแล้วที่เอาไปปลูกคู่
อุ้ยเหยียบ
สันดาน โคล่านักหากระดูกครับเจอแล้ว กระดูกมันคาบไปกินอยู่ข้างนอกเราโยนมาเมื่อเช้ามดทั้งนั้นเลยที่มันคาบเนี่ยดูนะ พยายามเหี้ยมด <laughs> ไปแล้วโอ้โหนึกว่าจะวาง
แล้วข้าไปไว้ที่บ้านหน้าบ้านอีกแล้วนะ
มดทั้งนั้นเลยอุตส่าห์คาบไปดูดิ เมื่อกี้มาคาบชิ้นเล็กอันนี้มันคาบไปนู่นนะ มดทั้งเพ
หาสรรหา
คาบไปแล้ว มดทั้งเพมึงเอ้ย สุดยอดจริงหมาใครไม่รู้
ชาติเป็ด
ดอกไม้ยามเย็นครับผมนี่เอามาปลูกคู่ดาวเรือง
โอ้ยเจ็บ
ออกดอกหลายต้นนะครับผม เอามาปลูกคู่ดาวเรืองออกดอกหลายต้นแล้ว บรรยากาศยามเย็นครับผม นี่ ดอกสะพรั่งเลย ดอกสะพรั่งนะครับ ลองคลิปไม่หวัดไม่ไหวแล้วเนี่ย ไปปลูกข้างหน้าอีกเมื่อกี้ สองต้น สองต้นปลูกกันเผื่อมันตาย วิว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  สวัสดีครับ อร่อย ได้น้ำได้เนื้อ นุ่มละมุนลิ้นละลายในปาก ซดน้ำเลยครับ ฟ้าขอบคุณ